อาคาร ที่พักสำหรับ เก็บ พักเรือเทพเนรมิต นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ สร้างมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อย โหเหล็กมาตรฐานน่าดูเลย หนาเชียว สวยงามมาก เนี่ยทาสีเรียบร้อยสวยงาม เหล็กมาตรฐานสวยงามมากเลยท่านผู้ชม ถือว่าสวยมาตรฐานดี30 กว่าเมตรนะ น้ำดื่มเครื่องดื่มของช่าง สวยทีเดียวมาตรฐานทีเดียวสำหรับ ที่พักของเรือเทพเนรมิตนะครับ